นี่ สวัสดีนะคะ วันนี้มาแข่งกับยุง after work อุ้ย My goodness มันลึกขนาด มันลึกมาก ไม่ได้เอาขาตั้งมานะคะ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา กบไว้ cover it cover it นี่เห็นไหมคะ เริ่มเลยเห็นไหม ใหญ่มาก เดี๋ยวดูรอบๆนี้ก่อนว่ามันยังอุ้ย โถย มัวแต่เดินดูเห็ดเลยไม่ได้ดูอะ สิ่งรอบๆข้าง มันจะยังไง Hi bird ไอ้ bird ตัวนี้มันมาเป็นเพื่อนนะคะ bird ตัวนี้มันมาอยู่เป็นเพื่อนนะจะดูซิว่ามันยังมีอีกไหม นี่เดี๋ยวพวกเพื่อนๆพากันไปเป็นเพื่อนน้อยหน่อยนะ ไม่รู้มันจะมีอีกหรือเปล่า เดี๋ยวดูเรื่อยๆ อันนี้ไม่ใช่นะคะ ที่เห็นนี่ไม่ใช่เขาเรียกว่า Amanita อันนี้ Amanita อันนี้เป็นเห็ดพิษนะคะ เก็บไม่ได้ค่ะ โอ้วันนี้จะได้กี่ดอกเนี่ยวันนี้ได้2 ดอกแล้วนะคะ เดี๋ยวเดินดูรอบๆซิว่าจะมีอีกไหม วันนี้ไม่ได้ฝนไม่ได้ตกมาหลายวันนะคะ ก็ไม่รู้ว่า มันจะมีเห็ดขึ้นไหมเนี่ย โอ้เดี๋ยวหลอด มีไหมเอ่ย ดูที่เราก็ดูรอบๆนะคะ วันนี้หาเห็ดยากมากได้2 ดอกเอง2 ดอกเท่าฝ่ามือ หายากมากวันนี้ ว้าย มีแต่เห็ดพิษเต็มไปหมดเลย เห็ดพิษนี่มันขึ้นดีจังเลยนะเนี่ย นี่เห็นไหมนี่ นี่ก็เห็ดพิษ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ได้แค่2 ดอกเอง นี่เห็นไหม เดี๋ยวจะเอาให้ดู นี่ดอกหนึ่งอยู่นี่ เห็นไหม ดอกเบิ่มเลยเห็นปะ โอ้ my goodness เออ นั่นน่ะได้สองดอกใหญ่ๆ เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็คงมีเองแหละเนาะ เดี๋ยวไปเดินด้วยกัน เห็ดจ้าเห็ดตรงไหนเห็ดเห็ด อุตส่าห์เลิกงานแล้วมาเดินหาเห็ด แม่เจ้า มีไหมมีไหม เห็ดจ้าเห็ด ไม่มีผลุบไม่มีโผล่ไม่มีเลย วันนี้มาหาเห็ดจะชวดฉลูหรือเปล่า โอ้ my goodness หายากหาเย็นเหลือเกินเลยเห็ดวันนี้ไม่มีเห็ดไม่มีเห็ด จะว่าไม่มีก็มีอยู่สองดอก มีอยู่สองดอกนะคะ อันนี้เห็ดอะไร อันนี้ไม่รู้เห็ดอะไร ถ้าไม่รู้เห็ดอะไรเราก็ไม่เก็บ เพราะเราไม่รู้จักเห็ด เราจะเก็บเฉพาะเห็ดที่เรารู้จักนะคะ เพราะถ้าเห็ดอันไหนที่เราไม่รู้จัก เราไม่ต้องแตะ ไม่รู้ว่ามันจะกินได้ไม่กินได้ เราก็ไม่ต้องเสี่ยง เพราะว่าเห็ดเนี่ยมันจะมีพิษ ไปทำลายตับเราทันที ภายใน5 นาทีคุณซีหมอกเก็ก โอ้ย เฮ้ย วันนี้ท่าทางจะได้แค่สองดอกหรือเปล่าคะเนี่ย ดูสิ ว้าว โอ้ได้แล้วค่ะ ได้แล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว Yes, I found it, I found it. Oh my god. อุ้ย คุณพระคุณเจ้า เทวดาฟ้าดิน Thank you, angel. Thank you, Father Mother. โอ้ย โอ้ย โอ้โห ใหญ่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอ้โห แม่เจ้า เห็นไหมนี่ ยังขาวโบ๊ะ ดอกเบเอฟเตบเลย นี่ โอ้โห นี่มันโผล่จากดินก็มี อู้แม่เจ้า ว้าว นี่เห็นไหม นี่ เอาได้แล้วครับ เอากบไว้ อันไหนโผล่จากดินก็เอากบไว้ อันไหนที่กำลังขึ้นมา โอ้โห มาเจอขุมทรัพย์บัวเฮ้ย โอ้ thank you thank you mother โอ้โห นี่เห็นไหม Wow, this one is a big king bolete. กระแตมันบอกว่า ไอ้น้อยเนี่ย The squirrel said, "Heck, you found my mushroom." Oh, thank you, thank you, Lord, thank you พระเจ้า โอ้ ที่ทำให้ได้เห็ด Oh my God, this is really big. โอ้โห เดี๋ยวต้องดู look around ซะหน่อย อาจจะมีอีก มีอีกไหม มีอีกไหม อันนี้เรากบแล้ว อาจจะไม่มี Oh my god เดี๋ยวเดินต่อไปอีกนะคะ โอ้โห มันใหญ่ ใหญ่มากๆ ชื่นใจ ชื่นใจแท้ๆ ชื่นใจมากๆเลยนะคะ เออ นี่ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเดินต่อไป เดี๋ยวเอาเก็บใส่ก่อนนะคะ เก็บใส่ก่อนเนาะ โอ้ ข้างนี้เริ่ม แค่ห้าหกดอกนี่ก็หนักแล้วนี่ โอ้ ยังดีนะ ไม่ให้อดไม่ให้อยาก Thank you, thank you. มาทีไรก็ได้ทุกที ไม่ได้มากก็ได้น้อย ไม่ได้น้อยก็ได้พอกินแล้ววะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นเห็ดพิษนะคะ ดูดีๆนะ อันนี้เป็นเห็ดพิษ Yeah, this one is Amanita, is a very poisonous one, so you can't really. Oh my God, I found it, I found it. นี่ โอ้โออันนี้เห็ดผึ้งเหลืองนะคะ This one butter bolete เห็ดผึ้งเหลืองอันนี้ ว้า อุ้ย กิ่งเลย แม่เจ้า กิ่งตุ๊บๆเลย นี่แน่ นี่ เห็นไหมคะนี่เห็ดผึ้งเหลืองสีของมันเนี่ย เห็นไหมสีของมันจะเหลืองตุยๆเนี่ยเห็นปะอีตรงเนี้ยมันใช้ได้ This one you still can eat it. You just need to get a good part of it. I take it all. I take it all. Oh yeah, there you go. Some more. I want more. I want more. Oh.
ดูซิว่าอันนี้ใช่ไหม ตะปุ่มตะปุ่มตะปุ่ม ไม่รู้ใช่เปล่า ไม่ใช่ อันนี้เป็นไม้ขอนไม้มันโผล่มาจากดินนะคะ อันนู้นเป็นเห็ดพิษ เรา กินไม่ได้เห็ดพิษ โว้ย ไปยังไงเนี่ย เราไปเรื่อยๆนะคะไปเรื่อยๆ อาจจะมีมา ไม่รู้ใช่หรือเปล่าอันนี้ ไม่น่าใช่ ไอ้ที่ใช่ๆมันไปไหนหมด ปีนี้ยังฝนยังไม่ชุกนะคะยังแห้งแล้งอยู่เจอแล้วค่ะเจอแล้ว นี่เจอแล้วนะคะ เจอแล้ว Yeah, oh my god, it's really good one. Good one. โอ้โห ที่เห็นนี่ไม่ใช่แค่สั้นๆแค่นี้นะคะ เห็ดผึ้งหวานเนี่ย ขามันยาวมากเห็นปะเนี่ยยังหักเลยเห็นปะนั่นอยู่ใต้นี้ก็ยังมีเนี่ย ว้าว ว้า It's okay, I can get this one, it's alright. โอ้โห โอเค ใส่ได้ละ นั่นจะเต็มถุงแล้วหนึ่งถุงอุตส่าห์มา3ถุงเนี่ย I brought 3 bag. Fell almost 4 for one. And then I'm going again. ต้องค่อยๆหานะเห็ดตอนเนี้ยมันหายากอยู่ อุ้ยคันแขน ยุงกัด ยุงกัดนะคะยุงกัด เดี๋ยวดูซิว่ามีอีกไหม สาธุ ขอให้ได้เต็มถุงไปเถอะ โอ้นั่นไงเล่าเจอแล้วเจอแล้วแม่เจ้า เจอแล้วเจอแล้วนี่ค่ะนี่ ว้าว Thank you, thank you mother, thank you father, thank you angel. ขอบคุณเทวดานางฟ้าที่ปกปักรักษา ป่าผืนนี้ ให้ลูกได้มีกินมีอยู่มีใช้โอ้ย โอ้โหย โอ้ย Thank you Lord.
This is the best kind of mushroom they call King Bolete. It tastes like a steak. My goodness. Oh, look at this. Really good one. Oh, wow. Look at what inside my bag so far. It's huge. Nice. Okay. Okay. I cover it so it can grow more when they have the rain. Oh, my goodness. I have to look around to see if there any more for me to harvest the mushroom. Hi, bird. นี่นี่นี่ไอ้ bird ตัวนี้เนี่ย he's my friend. So everywhere I go, he's always following me. Where is he? Right there. There you go. That's my friend. นั่นเพื่อนนะคะเพื่อน มาเห็ดทีไรแล้วก็มาเป็นเพื่อนทุกทีโอเคนะคะ เดี๋ยว ดูใหม่ดูใหม่ ดูใหม่ เผื่อได้อีก ดูใหม่นะคะ สาธุขอให้มีอีกเถอะโหจริงๆแล้วอ่ะสามดอกก็ได้จานหนึ่งแล้วค่ะ จานใหญ่ด้วยไม่ใช่ว่าจานน้อยๆสามดอกก็ได้จานเบอร์เริ่มโอ้มีอีกไหมมีอีกไหม ยังไม่มี Hi bird. นกก็ตามอยู่ตลอดเวลานะคะ นกเป็นเพื่อนวันนี้ Hi bird. How are you? Hi bird. Bird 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 bird. มีไหมเอ่ย มีไหมเอ่ย ต้องมีสิเนาะ ต้องมี ว่าแต่ว่าจะมีตรงไหนนี่แหละ โอ้ แม่เจ้า Hi bird. Hi bird. You following me? สงสัยไอ้นกตัวนี้เนี่ยมันเหงานะเนี่ย พอเห็นเรามาหาเห็ดแล้วมันเดินตามบินตามตลอดเลย Hi bird. How are you? I love you. Hi bird.
โอ้ยังไม่มีเลยแต่แถวนี้แห้งมาก แห้งมาก ขึ้นมาหน่อยเดียว เดี๋ยว อันนู้นใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าเนาะ ดูซิว่าใช่ไหมโอ้โหใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ วาย ก็ยังดี ถึงแม้ว่าดอกจะไม่งาม แต่ก็โชว์ความอร่ามฉ่ำอยู่เหมือนกัน ใช้ได้ใช้ได้ ไม่ใหญ่ก็ถือว่าใหญ่นะคะไม่ใหญ่ก็ถือว่าใหญ่ใช้ได้ใช้ได้ ถือว่าได้นะคะถือว่าได้ ดูกันต่อไปว่าใต้พื้นดินมันจะมีอีกไหมโอ้เดินต่อไปเอ๊ะเราจะไปทางไหนได้แล้วเนี่ยไม่มี ตรงนี้แห้ง โอเค ถ้างั้นก็ต้องเดินทางกลับเฮ้ยก่อนจะเดินทางกลับเราเห็นเห็ดสองดอกแต่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นมันเห็ดอย่างอื่นนะคะอ๋อดูสิมีไหมเอ่ย Yeah, I'm looking for more mushroom, hoping to see more. Probably not. Or probably yes. Or probably yep. Sometimes when you come by, you pass it, you didn't even see. But when you walking back, you suddenly see for sure. I don't know. But so far, โอ้มันก็หนักเหมือนกันนะเนี่ย นี่ stump mushroom. Some people, they use it to make a medicine. ต่อไป โอ้ อู้รอยคนมาตัดตายละเบล่มเลย โอเคเรามาไม่ทันเขา แต่เราก็ยังพอได้ ก็ถือว่าโชคดี โอ้มีคนมาตัดซะแล้ว อันนี้เดินทางกลับมาทางเดิมนะคะ เห็นไหมเห็นเห็ดนี่ไหมเห็ดนี่ That's a poisonous kind of mushroom. Oh dear. This one the same old spot that I just got mushroom from. I know because I cut it. บางที under the plant, under the tree, sometimes they do have them, but they're not. Oh boy. Oh boy. Okay. เอ สงสัย เห็ดมันจะขึ้นให้เราได้กินครึ่งถุงสละมั้งเนี่ย หาเดินต่อไปนะคะ เดินต่อไป ป่าอันกว้างใหญ่ไพศาล เออเอาละครับ จะมีอีกไหมครับ อันนี้เห็ดพิษนะคะ เห็ดพิษ กินไม่ได้ That's an amanita. That's another amanita. Oh my god, I don't need amanita. I want king mushroom. I want more. I want more. I want more. King mushroom. Oh well. ฮะ นี่มัน mushroom อะไรวะเนี่ย Have no idea what kind of mushroom that is. But I don't want to take a chance and take it home, mix with my other mushroom. <coughs> My God, oh my god, this, wow, เจอแล้ว ว้าย อุ้ย ว้าย ว้าย ว้าว นี่ ดูความใหญ่ของมันนะคะ โอ้โห ดูความยิ่งใหญ่ของมัน โอ้ย ทำไงดีวะเนี่ย ต้องใช้สองมือนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ เอ้า ยังไงเนี่ย โอ้โห ดูนี่ ว้าว โอ้โห อย่างใหญ่เลยดูนี่ โอ้โห แม่เจ้า ดอกเดียวเต็มถุงเลยอะ นี่อีกดอกเดียว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน อันนี้กำลังโผล่มาก็มี เดี๋ยวเอาไอ้ที่เล็กๆก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวลืมอันที่เล็กๆ นี่นะคะ อันดอกที่เล็กๆ เห็นไหม น่ารักไหม น่ารักมาก แน่นปึ้งเลย นี่อีกดอกนี่ โอ้โห แต่ โอ้โห ต้องโยกนะคะ ต้องโยกนะ ต้องโยก โอ้ย นี่ โอ้โห ยังขาด นั่น ที่เหลืออยู่นั่น ว้าย แม่เจ้า นี่ นั่น จะเต็มอยู่แล้ว เดี๋ยวดูอีกนะคะ เผื่อมีอีก เผื่อมีอีกนะคะ เผื่อมีอีก โอ้ย เต็มถุงเลยเห็นไหมเนี่ย สะพายหลังเลยนะคะ ร้องอื้อเลยนะ ใต้นี้มันน่าจะพอมีนะเนี่ย อันนี้ มันแห้งแล้ว ใช้ไม่ได้หรอก อันนี้มันแก่แล้วเนี่ย แต่มันมี baby อีกปะไม่มีเว้ย baby ไม่มี ไม่มี baby เรามองหา baby เห็ด baby เห็ดอยู่ไหน baby เห็ด baby เห็ดเจ้าขา โอ้โห ดูเน่าหมดเลยดูนั่น Oh my god เห็นไหมนั่น เน่าหมดเลย It's old. Oh, I got it, I got it right here, right here, and right there, and right here. Whoa, look at that, baby. Yeah, what you might call it, baby. It's a baby mushroom. Oh, that one is old. I can tell. No need to waste time and to retrieve them. Oh. ต้องค่อยมอง โอ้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  What? This one is russo อันนี้คือเห็ดนะคะ เห็ดไข่นะคะ นี่เก็บได้นี่ นี่เห็นไหมยังขาวโบ๊ะอยู่นี่เห็นไหมสบายสบายนะคะ สบายสบายค่ะ อ้าว เจอ baby king ค่ะ เจอ baby king นะคะ baby king อยู่นี่ ใช่ป่ะ เออ ใช่ <laughs> Thank you, thank you. อันนี้ก็ใช่เนี่ย นี่ โอ้ ใช่ อันนี้กินอร่อยแท้ Baby King ดูซิมีอีกไหม นี่ไง ว่าแล้วเจอ Baby King หนึ่งอันมันก็ต้องเจอ Baby King อีกอันที่สอง อันที่สาม นี่ว้าย แม่เจ้า อีกกลายเป็นเห็ดถ่าน ผิดคาด <laughs> ผิดคาด หักไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยๆดู ว่าแถวนี้มันจะมีอีกไหมเนี่ย เผื่อได้ baby เห็ดอีกอันหนึ่งเออ นี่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  king ไม่มี เราเห็ดถ่านนะคะ This one is dark Russo นะคะ โอเค โอ้ Oh my goodness มีไหมแถวนี้มีไหม โอ้ เดี๋ยวดูซิว่าได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย นี่นะคะ ได้ถุงหนึ่งแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้า